แม่หิวข้าวรีบๆเอาข้าวมาให้หน่อยดิ
อ่า รีบกินแล้วก็รีบไปโรงเรียน
แบบนี้นี่
เราไปดูตัวเลขของโควิดกันก่อนนะฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะมีผู้ป่วยรายใหม่เข้ามาจากต่างประเทศค่ะมา
ครับ
6 รายด้วยกันนะคะ มาจากอียิปต์ 4 ราย แล้วก็มาจากซาอุดิอาระเบียอีก 2 นะคะ ยืนยันสะสม 3,304 วันนี้ไม่มีคนเสียชีวิตค่ะ
ฮะอียิปต์กับซาอุนะฮะอ๋อมาก็ไฟไหนก็ไฟนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เห็นบ่อย
ส่วนผู้ติดเชื้อโควิดทั่วโลกนะฮะ
ๆค่ะ
อุ้ยทะลุ17 ล้านไปแล้วเหรอฮะ
ใช่ 17 ล้าน1แสนกว่าๆแล้วนะคะแล้วเสียชีวิตเนี่ย
เอาแม่ไปโรงเรียนด้วยตอนนี้โควิดกำลังระบาดนะประเทศไทยไป
ก็ใกล้ที่จะ 700,000 แล้วตัวเลขอยู่ที่
3,000 กว่าคนแล้ว
เออจะใส่ไปทำไมอึดอัด
669,000 กว่าค่ะ
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยสหรัฐยังเป็นอันดับหนึ่งแน่นอน
ที่คนอื่นเขายังไม่ใส่เลย
แต่เราจับตามาที่ฝั่งเอเชีย เพราะว่าตัวเลขของฟิลิปปินส์ตัวเลขสะสมอะค่ะตอนนี้แซงหน้าจีนไปแล้ว
ครับ
ฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ที่ 85,000 กว่าคนนะคะ ผู้ติดเชื้อโควิด-19
ฮะ
ตีทำไมเธอไม่ใส่แมสมาเห็นไหมทุกคนเขาใส่กันมา เออใช่ทำไมไม่ใส่แมสมา ครูคะไอตีไม่ใส่แมสมาค่ะ
ตีทำไมเธอไม่ใส่แมสมา รู้ไหมตอนนี้มีโรคระบาดเต็มไปหมดแล้ว ที่เชียงรายเราก็เป็นพื้นที่เสี่ยงด้วย ถ้าเธอไม่เห็นแก่ตนเอง เธอก็เห็นแก่ผู้อื่นด้วย
ครับ
เฮ้ย วันนี้ไปไหม
ไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไป
ไปไป
โอเคโอเคเดี๋ยวเรา
ช่วยเราด้วยโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
ได้
เฮ้ยเที่ยงนี้เรากินข้าวอะไร
เฮ้ย เป็นไรวะ
เครียดว่ะโดนกูดุมาว่ะ
โดนดูเรื่องอะไรวะ
ช่างมันเถอะ
โอเคเพื่อน งั้นเราไปดูดบุหรี่กัน
ไป
ไป
ไปเดี๋ยวไปเครียดเลยเพื่อน
เดี๋ยวเครียดเลยเพื่อน
เครียดเลยเพื่อน
ดูบุหรี่เดี๋ยวมันก็หายเพื่อน
ทำไมวะ ถ้ากูไม่ใส่แมสทำไมทุกคนต้องรังเกียจเราด้วย
โอ้มึงอย่าไปคิดมากเลย
เออ นั่นดิ กูก็ไม่ได้ใส่แมสมาแล้วมันดักหัวใครวะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปดื่มกันไหม
ไปไหนวะ
ไอ้ควายก็ไปดื่มเหล้าไง
ไหนบอกว่าเลิกแล้วไง
อย่ามายุ่ง
งั้นเราก็เลิกกัน
เออเลิกก็เลิก ยก
มึงเป็นไรวะเพื่อน
วันนี้ไม่ใช่วันของเราว่ะ ตอนเช้าก็โดนกูด่าต่อหน้ารุ่นน้อง แล้วยังโดนสองแฟนนั่นด่าอีกพอจะไปสูบบุหรี่แฟนก็ดันไปบอกเลิกอีก
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ผู้หญิงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ผู้หญิงมันไม่มีคนเดียวในโลก ไม่ตายก็หาใหม่ได้เพื่อน
โธ่ชีวิตแจ๋วมาเพื่อนแดกมิตรภาพ
ชน
ชน
มึงเมาขนาดนี้มึงจะให้กูกลับไปส่งบ้านเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน กินเหล้าขนาดนี้ เมาแค่นี้ จิบจิบ
โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน โอเค
โอเคไหวเพื่อน
แก้ว
เดี๋ยว
แก้วสุดท้ายเพื่อน
ครับทีนี้เพื่อนเราจะจากลาด้วยความ
แดสุภาพสตรีแล้วสุภาพไปว่ะ
เป๊ะ
ลุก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  ไปไป เมาแล้ว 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 เพื่อน เมาแล้ว
มึงกลับบ้านดีๆ นะเพื่อนนะ
กลับบ้านดีๆ นะเพื่อน
ระวังด้วยเพื่อน ไม่เป็นไร เปิดประตูดิเพื่อน
นักเรียนทราบข่าวไหมครับว่ามีรุ่นพี่ของพวกเราได้ประสบอุบัติเหตุรถชน สาเหตุเกิดจากการเมาแล้วขับ ตอนนี้อาการสาหัสอยู่ห้อง ICU ขอให้นักเรียนทุกคนระมัดระวังในการขับรถ แล้วการดื่มสุราเป็นเรื่องที่พวกเราไม่ควรทำ เพราะเด็กไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอ การดื่มสุราเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย อาจจะโดนตำรวจจับได้ อาจก่อให้เกิดการติดเชื้อโรคโควิด-19 เพราะจังหวัดของเราก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อและแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะครับ ในกรณีนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี และไม่ควรทำตามนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และรณรงค์เรื่องยาเสพติดและโรคโควิด-19 กันนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ โดยกิจกรรมของเรานั้นก็คือ การทำป้ายรณรงค์เรื่องยาเสพติด เหล้า บุหรี่ และการป้องกันโรคโควิด-19 ค่ะ
หัวดอยศึกษาน่าชมสง่างาม พรั่งพร้อมด้วยความสวยงามรื่นรมย์ อุดมศึกษาหาใครเทียมทัน หัวดอยเรานั้นเลื่องชื่อลือเกียรติไกล การศึกษาดนตรีกีฬาเราสามารถ มารยาทอบรมบ่มนิสัย พุทธิจริยะพลานามัย
โทษของยาเสพติด ยาเสพติดทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม ทำให้ประสาทเสื่อม ทำให้ผู้อื่นรอบข้างเดือดร้อน
โทษของยาเสพติดก็คือ 1. เฮ็ดให้เกิดภาพหลอน 2. ระแวงคนรอบข้าง 3. ย้านทุกอย่างที่เห็น
ติดคือทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม พิษของยาเสพติดทำลายประสาทสมอง ทำให้สมรรถภาพร่างกายเสื่อมลงที่ไม่ปกติ เช่น วิตกกังวล จิตใจเลื่อนลอย จิตใจฟุ้งซ่าน หรือก็คือทำให้เป็นโรคจิตได้ง่ายๆครับ ยิ่งเสพยิ่งเพลิน บั่นทอนจิต ยิ่งเสพยิ่งติดชีวิตไม่เจริญครับ
สุราเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
เหล้าเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทและทำลายร่างกายคนรอบข้างได้
โทษของเหล้าคือ อาจก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ เช่น การทะเลาะวิวาท การฆาตกรรม การฆ่าตัวตาย และการเกิดอุบัติเหตุจากการขับรถ คำคม กินเหล้าแล้วห่วงตับ กินนมสิครับ ไม่ต้องห่วงอะไร
บุหรี่ทำให้ปากเหม็น บุหรี่ทำให้ฟันเหลือง บุหรี่ทำลายคนรอบข้าง บุหรี่ทำลาย
ครับ ยาสูบก็เฮ็ดให้ปอดดำนะครับ แล้วก็ฟันเหลืองเตอะนะครับ แล้วก็เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างครับ เฮ็ดให้แบบ
โทษของบุหรี่ ยิ่งสูบยิ่งป่วย เป็นโรคร้าย เช่น ทำให้มีโอกาสตาบอดถาวร โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคปอดและระบบทางเดินหายใจ สารพัดโรคมะเร็ง คำคม สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อปอด แต่ถ้าดึงเธอเข้ามากอดเป็นอันตรายต่อใจ
เฮ็ดให้คนรอบข้างนะครับ เป็นอันตรายกว่าคนที่สูบนะครับ
หมั่นล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เว้นระยะห่างกัน 2 เมตรนะคะ
วิธีที่สิบ่ให้ติดโควิดก็คือ 1. พกแมสและแอลกอฮอล์ติดตัวไปเวลาออกนอกบ้าน 2. ห่างกัน 1-2 เมตร 3.
เวลากินข้าวให้ล้างมือก่อนกินข้าวทุกครั้ง และใช้ช้อนของตัวเก่าเพื่อบ่ให้ติดเชื้อ
วิธีป้องกันโควิดนะครับ หนึ่ง คือล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่น้ำ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมหลักเป็นแอลกอฮอล์นะครับ สอง ก็คือรักษาระยะห่างปลอดภัยจากผู้ที่ไอหรือจามนะครับ สาม คือสวมหน้ากากอนามัย หรือเมื่อเว้นระยะห่างไม่ได้นะครับ สี่ ไม่สัมผัสตา จมูก หรือปากนะครับ ห้า ปิดจมูกและปากด้วยข้อพับด้านในข้อศอกนะครับ หก คือเก็บตัวอยู่ในบ้านเมื่อมีอาการไม่สบายนะครับ เจ็ด คือถ้ามีไข้หรือหายใจลำบาก ก็ให้ไปพบแพทย์นะครับ คำขวัญก็คือ ถ้ากลัวว่าอยู่ในที่คนเยอะๆ และจะติดไข้ งั้นก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สลายมวยมอญ เกียรติยศคือแหล่งศึกษาลือชาขจร เป็นอนุสรณ์คู่ฟ้าสถาบันไทย